คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับ ไฮโลไทยนะครับหน้าค่าย 388 กับ V2 นะท่านผู้ชม รับชมเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ
3 6 6
366 ครับท่านผู้ชม ก็น่าจะตามหน้า 3 ไปเลยนะครับ ตามหน้า 3หน้า 3 ครับท่านผู้ชม ลองตามดูนะ 663 ซะด้วย มาไหมครับ 3 ตัวคูณอยู่ที่ 3 ก็มี 13 นะครับ 53 โอ้ 32 ครับท่านผู้ชม
2 3 6
นี่ไง 632 4,500 ครับ ก็น่าจะ 3 เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม น่าจะ 3 เหมือนเดิม นี่ถ้าตัวคูณมาทีนี้สุดยอดแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ เสียดายไม่มีตัวคูณ ตันละมั้ง 3 กับ 6 ไหม3 มาหรือเปล่า 2 อะไร 2 3 โอ้โห 2 5 6
2
ถ้ารูด 6 อีกทีนี่คือรอดเลยนะท่านผู้ชม
5 6
เมื่อกี้ได้มา 4,000 กว่า ตอนนี้ไป 5,300 เลยนะ <laughs> เรียบร้อยดีมาแบบนี้ ลุยต่อนะครับท่านผู้ชมหน้า 6 แถวล่าง แล้วก็ต่ำ ก็คิดว่าน่าจะสลับต่ำสูงแหละคิดว่านะ เอาไฮโลเมื่อกี้เป็นต่ำอ่ะ ติดเกือบหมดอะท่านผู้ชมดูดิ ล่อมาทีนะ นี่ไง 2 3 4 เต็มๆเลยครับ
2 3
เสียดายอย่างเดียวไม่มีตัวคูณนะท่านผู้ชม
4
<laughs> อย่างเดียวแค่นั้นแหละ 7,600 หมายอยู่ครับท่านผู้ชม อาจจะเป็น2แถวบนนะครับท่านผู้ชม แต่ไม้นี้น่าจะขึ้นสูง 2 4 2 4 6 นะครับ 2 5 6 อะไรทำนองนี้แหละ ไปเลยครับสูงเต็มระบบไป อ้าวเด้งออกเฉย มี6ครับ โอ้โห6 3 4ซะด้วยท่านผู้ชมเต็มเปาเลยเนี่ย
4 6
<laughs> ไอ้ดำไม่เด้งออกนี่สุดๆเลยนะอ่ะแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ